สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยววิจะมา test นะคะ หนังสติ๊กนะคะ3ตัวเนาะวันนี้นะคะ ตัวแรกนะคะเป็นงานตัวยาวลำ8มิลปีกแคบนะคะเนี่ยค่ะ2ตัวนี้นะคะ จะ test ลูก8มิลนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะพิเศษหน่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานตัวใหม่นะคะ เห็นไหมเล็กกระทัดรัดนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานแบบไม่มีปีกนะคะ เป็นตัวสั้นลำ8มิลนะคะ พอดีลูกค้านะคะสั่งนะคะเป็นขาใส่รอกเอาไว้นะคะ วินะคะ พอดีมีรอกเลย วันนี้ก็เลยจะมาลองใส่ให้ดูนะคะ แล้วก็ปลดล็อกก่อนนะคะ แล้วก็เอาขาลอกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ กดไว้ดันตัวล็อกขึ้นนะคะ แบบนี้เลยเห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะ เดี๋ยววิจะ test เป็นลูกดอกให้ดูนะคะ ค่ะ ไป test กันเลยค่ะ ค้ำนะคะ แล้วก็ ขึ้นสายนะคะ เราขึ้นเส้นหลักก่อนนะ เอาเส้นหลักก่อนเลยนะคะ ดึงเส้นหลักมานะคะ ให้เขาล็อกก่อนเลย แล้วก็เส้นเสริมนะคะ มาเกี่ยว ที่ตัวส่งลูกนะ เส้นเสริมนะคะ ดึงยากสำหรับวินิดนึงนะ ทีนี้จะได้แบบนี้นะคะยางสองเส้นนะ ตัวลอกนะคะ เราก็กดนะคะ แล้วก็ลองดึงสาย PE ดูก่อน โอเคนะคะ ใส่ตรงปากลำนะคะ เอาลูกดอกใส่ลงไป ให้ลูกเขาไหลลงข้างล่างนะคะ ให้เขาไหลลงในลำลงไปเลย ค่ะ สาย PE จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ อยู่ด้านล่างนะ safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยววิไปดึงออกก่อนนะ อันนี้เป็นกระป๋องสเปรย์นะ เห็นไหมคะ ทะลุทะลวงนะ นี่นะคะ เวลาเราดึงนะคะ ถ้าทะลุแล้วเขาก็จะมา อยู่แบบนี้ เห็นไหม เขาจะอยู่แบบนี้นะคะ เขาจะทะลุแล้วเขาก็จะอยู่แบบนี้ จะดึงไม่ออกนะ มันจะเราเทสทีละตัวนะคะ เอาใกล้มือก่อนเลย ค้ำนะคะ ดึงยางเข้าหาตัวเรานะคะ วิจะใช้แค่เส้นเดียวนะ อันนี้ลูกค้าใส่มา2เส้นนะ ลูกค้าสั่งไว้นะคะ เพิ่มยาง8 มิลนะคะ ใช้ลูก8 มิลนะคะ ใส่ลงไป safe มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ สีแดงๆนะ กระป๋องนะคะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ค้ำนะคะ ดึงยางเข้าหาตัวเรา ลำ8 มิล ใช้ลูก8 มิลนะคะใส่ลงไป safe มือซ้ายกดไปทางขวาลองไกปลด safe นะคะมือขวากดไปทางซ้ายนะคะ กระป๋องสีแดงนะ